ข้าแม่นางหัวลี่ นางห้องเครื่องจากวังใน ถึงเวลาต้องทำเมนูเด็ดถวายฮ่องเต้แล้ว ต้มซั้วไก่ป่าหิมพานต์จ้า เอาสมุนไพรไทย ข่าไคร้ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ไก่ลงไปต้มในหม้อน้ำอโนดาตเลยจ้า ปิดฝาทิ้งไว้จ้า แล้วมาเตรียมหั่นหอมผักแพวกันเลยจ้า เดี๋ยวพี่น้องว่าไก่คือตัวน้อยแท้ ไก่ใหญ่สุดส่ำนี้ล่ะจ้า เป็นไก่ป่าหิมพานต์นะจ้า มีไซส์เดียวจ้า ต้องคนในวังและฮ่องเต้เท่านั้นที่จะได้เวยนะจ๊ะ ไก่พันธุ์นี้ บอกเลย หายากมาก ต้องสั่งให้พรานบุญเอามานำมาให้นะจ๊ะ มีพรานบุญคนเดียวที่จะจับได้จ้ะ เพราะพรานบุญมีบ่วง เอาไว้แต่จับไก่ป่า แล้วก็นางกินนารี เห็นบ่นี่ ข้อยลืมใส่รสดีกับเกลือ บ่เป็นหยังจ้า สูตรของข้อยบ่คือผู้ใดอยู่แล้ว สูตรแม่นางหัวลี่นะจ๊ะ ใส่ทีหลังก็ได้จ้า ตามสโลแกนค่ะ สูตรทำกินได้ ทำขายอย่าหาทำนะจ๊ะ เจ๊ง <laughs> ปิดฝาถิ่มไว้ เอาตับลงไปใส่เพิ่มจ้ะพี่น้องคะ ไก่ตัวน้อยๆ คือตับหลายแท้พี่น้อง ป๊าด ขี้ตั๋วดอกนี่ <laughs> ตับซื้ออีกต่างหากเด้อจ้ะ บ่แม่นของมัน บ่แม่นของไก่ตัวเดียวเด้อจ้ะ ใส่ตับเพิ่มสารสังกะสี สารดีบุกจ้ะ ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักพักจ้ะพี่น้อง ต้มจนมันสุกพุ้นล่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วล่ะจ้ะ ต้มโดนหลายไก่มันสิหดลง <laughs> ซั่นดอกหว่า ไก่สุกแล้วก็ตักขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องขา เอามาฉีกเป็นชิ้นๆ นะจ๊ะ แล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เฮามักนะจ๊ะ เมนูนี่ก็บ่ยากพี่น้อง ง่ายๆ แต่บอกเลยว่า โอ้ย ซดแล้วมีแฮงคือหยังนี่ ดังซกโกกโกก ส่วงวะส่วงวะเลยจ้ะเมนูนี้ ฉีกให้มันชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ เอากระดูกไว้ เอาเนื้อถิ่มจ้ะ เอาว่า <laughs> บ่แม่นเด้อ จะเฮ็ดตามเด้อ เอาเนื้อไว้ เอากระดูกถิ่มจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเฮาสิกินเนื้อมันเนาะ เอากระดูกไว้ เอาเนื้อถิ่มติ ว่าไป อย่าหาทำนะจ๊ะ จากนั้นก็ตักน้ำซุปใส่เลยจ้ะพี่น้อง พอฉีกได้ที่เฮาแล้ว สองสามกระบวยก็ใส่ลงไปโลดแล้ว หรือแล้วแต่เราชอบน้อยมากหน่อยก็แล้วแต่เฮา กะว่าอยากซดหลายก็ใส่หลายๆ ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้า แล้วก็น้ำมะนาวจากสวนเอเดนนะจ๊ะ เปรี้ยวสะใจ โรยด้วยหอมและผักแพวที่ซอยไว้เลยจ้า จากนั้นก็โคเล่สองสามบาท โรยด้วยพริกแห้งทอด ชิมรสชาติได้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น ตักใส่ถ้วย ถวายฮ่องเต้เลยจ้า ไปแล้วจ้า บายบาย